เล่นเพลงประกอบหนังดีกว่าครับ
โอเคนี่คลิปที่คุณมาขายของอันเนี้ย
ผมไม่ได้ขายของครับผมมาเล่นเพลงประกอบหนัง30บวกโสด on sale ครับ
นี่ โอเคครับเพลงนี้ชื่อว่าอะไรครับคุณแทน ชอบเสียงจริงๆ ออกมาได้แล้วพวกที่โสดและพวกที่เพิ่งโดนขอเสียงปรบมือออกมาได้แล้วพวกที่ไม่เคยมีใครรักปรบมือ ออกมาได้แล้วพวกไม่อยากจะโดนรำคาญที่ไม่ได้แค่ใคร ออกมาได้แล้วพวกที่มีแฟนก็มันไม่ดีออกมาได้แล้วพวกที่วันวันก็ต้องมีดี ออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรักในวันนี้ เราออกมาพบกันเราออกมาคบกันเราออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใครเราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลยไม่ต้องสนใจกระโดดเลย ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันให้หยุดวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหม ใครไม่สุขอย่าออกมา ออกมาได้แล้วพวกที่ทำงานแต่ไม่เงินเก็บสักทีออกมาได้แล้วพวกที่เป็นงานมีแต่เคซี่ออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรัก ในคืนนี้ เราออกมาพบกันเราออกมาคุยกันเราออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไร เราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลย ไม่ต้องสนใจกระโดดเลย ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันให้หยุดวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหม ใครไม่สุขอย่าออกมา เราออกมาพบกันเราออกมาคบกันเราออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใครเราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลย ไม่ต้องสนใจกระโดดเลย ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันให้หยุดวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหม ตะโกนเลย ไม่ต้องสนใจกระโดดเลย ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้น คืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันให้ดูวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหม ใครไม่สุขอย่าออกมา อย่าออกมา อย่าออกมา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  ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ 30 บวกโสด on sale
คุณบอกจะไม่ขายของ
มีใครเล่นบ้าง คุณพลอยเชอร์มาน มีคุณตุ๊กกี้แต่คุณตุ๊กกี้เล่นเป็นนางเอก
เขามาถ่าย MV กันตรงนี้เลย
อ๋อเหรอครับ ตรงนี้เลยนะครับ มีคุณเต้ คุณเต้นี่เป็นพระรอง
ใครเป็นพระเอก
แทน ดีใจนะเนี่ย
โอ้
ดีใจนะครับเนี่ย ได้ข่าวคุณโอ้ยเรื่องนี้เก่าแล้วนะ
ขายของขายของขายของ
แทนนะครับ ล่าสุดก็ไปเล่นหนัง กับสหมงคลฟิล์มด้วย
เอาเหรอ
เรื่องเขี้ยมล่าทรนง
ไม่ใช่ เรื่องอะไร
ใช่เรื่องนี้เหรอ เรื่องอะไรครับ
รักสุดทีครับ
อ๋อ เรื่องนี้ผมเคยได้ยินที่คุณเล่นเป็นนางเอก
รู้หมดเลย เล่นเป็นตัวร้าย
อ๋อ ชอบฉากไหนสุดครับ คุณแทน
ฉากจับมือมาริโอ
แต่ละเรื่องไม่ได้เสริมรักภาพลักษณ์ให้วงเลย โอ้
เล่น
ผมว่าคุณชัดเจนขึ้นทุกวันคุณ
ยังไงฮะ
คือมีความเป็นคนที่มีความสนุกอยู่ในตัว
อืม
สนุกกับกลุ่มผู้ชาย
เฮ้ยคุณ
เอาละครับเหลือกี่เพลง